ไม่ได้อ่านแล้วจะเสียใจ การเสด็จเยือนจีนครั้งเดียวกับ สามสิบ สถานการณ์สถานโลก วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เก้านาฬิกายี่สิบห้านาที วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายอัสดางยมนาค หรือเอ็ดดี้นักวิชาการอิสระโพสต์เฟซบุ๊กระบุว่าการเสด็จเยือนครั้งเดียวกับ สามสิบ สถานการณ์สถานโลก ถ้าไม่ได้อ่านแล้วจะเสียใจที่อดภาคภูมิใจไปพร้อมกัน อเมริกามาเลเซียเชิญไทย เขมรไปเซ็นสัญญาสันติภาพ หลังจากแยกย้ายเขมรกลับเข้ามาวางทุ่นระเบิด ทหารไทยเหยียบกับระเบิดขาขาด นายกไทยประกาศฉีกสัญญาสันติภาพเพราะเขมรเป็นฝ่ายละเมิด ครั้งแล้วครั้งเล่า ประธานาธิบดีสหรัฐประกาศให้กลับไปใช้กำแพงภาษี เพื่อข่มขู่ให้ไทยกลับไปทำตามสัญญาสันติภาพ โดยไม่สนใจว่าเขมรละเมิดสัญญาและทหารไทยเป็นฝ่ายบาดเจ็บ รัฐบาลไทยแถลงผิดหวังกับท่าทีของสหรัฐ แต่ไม่ยอมอ่อนข้อทำตามคำขู่ที่ไม่เป็นธรรม แรงกดดันจากสหรัฐ ดินสันติภาพไทยกัมพูชา ทำให้ไทยรู้ว่าสหรัฐเป็นเพื่อนที่คาดเดายาก ในขณะเดียวกันนั้นในหลวงและพระราชินีอยู่ในช่วงเสด็จเยือนจีน ซึ่งจีนใช้โอกาสนี้แสดงตัวว่าเป็นมากกว่ามหามิตร ด้วยการประกาศว่าไทยจีนคือคนในครอบเดียวกัน ส่วนไทยกำลังขยับน้ำหนักในดุลมหาอำนาจให้กับจีนเพื่อรักษาสมดุลระหว่างจีนกับสหรัฐ จีนประเทศคอมมิวนิสต์ ส่วนไทยประชาธิปไตย ดังนั้นคนจะมองว่าไทยอยู่ข้างสหรัฐอเมริกามากกว่า ภาพการเสด็จพระราชดำเนินเยือนจีนและภาพการต้อนรับที่ยิ่งใหญ่คือภาษาทางการทูตระดับสูงสุด จีนประกาศว่าจีนคือมหาอำนาจที่องค์พระประมุขของไทยซึ่งมีสถานะสูงสุดไว้วางใจจีน การเสด็จครั้งนี้ไม่ใช่เพียงเหตุการณ์ประวัติศาสตร์แต่คือเครื่องมือจัดวางตำแหน่งของไทยในเกมมหาอำนาจโลกด้วยกลยุทธ์การเดินเกม สมดุลเชิงลึก Deep Balancing คือไทยไม่ได้เลือกข้างแต่ใช้โอกาสนี้ในการเพิ่มน้ำหนักจีนในสมดุลสองขั้ว โดยใช้สถาบันเป็นเครื่องมือทางการทูตช่วยให้ไทยปรับดุลระหว่างสองขั้วโดยไม่ถูกตีตราว่าเลือกข้าง ไทยเปิดพื้นที่ให้จีนมากขึ้นเพื่อตอบโต้แรงกดดันจากสหรัฐไม่ว่าจะเป็นเรื่องดินสันติภาพไทยกัมพูชาหรือกำแพงภาษีจีนก็ใช้โอกาสนี้สร้างความชอบธรรมให้ตนเองในภูมิภาคไปด้วยในตัว กลุ่มคนที่บอกว่าสถาบันพระมหากษัตริย์คือตัวถ่วงของการพัฒนาการชาติ แต่เขาเหล่านั้นไม่รู้ความจริงที่ว่าในสายตาชาวโลก โดยเฉพาะประเทศมหาอำนาจมองว่าไม่มีองค์กรใดของไทยที่มีทุนทางสัญลักษณ์ Symbolic Capital สูงไปกว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ ถ้าเราพูดถึงคำว่าทุนคนส่วนใหญ่จะคิดถึงเงินทรัพยากรหรือขนาดเศรษฐกิจ แต่ในวิชารัฐศาสตร์และสังคมวิทยาการเมืองมีอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากเรียกว่าทุนทางสัญลักษณ์ สถาบันพระมหากษัตริย์ไทยมีสถานะพิเศษมากในสายตาของต่างประเทศ เพราะสะสมทุนสัญลักษณ์มานานหลายศตวรรษทั้งความต่อเนื่องของประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมความศรัทธาของประชาชนและบทบาทในพัฒนาประเทศ สิ่งนี้เรียกว่าทุนทางสัญลักษณ์ ซึ่งเป็นทุนที่จับต้องไม่ได้แต่ทรงพลังในทางการเมืองอย่างสูง จนกลายเป็นทรัพย์สินที่จับต้องไม่ได้แต่สามารถแปลงเป็นอิทธิพลทางการเมืองหรือสังคมได้ จะสังเกตได้ว่าเมื่อพระมหากษัตริย์ทรงเสด็จไปประเทศใดประเทศไทยจะดูใหญ่ยืนกว่าขนาดเศรษฐกิจจริง นี่คือพลังของทุนทางสัญลักษณ์ที่ไม่มีองค์กรใดในไทยเทียบได้สถาบันพระมหากษัตริย์ไทยมันทำให้ไทยดูใหญ่ยุ่นกว่าขนาดเศรษฐกิจจริงหลายเท่า กล่าวง่ายๆคือไทยอาจเป็นประเทศขนาดกลางแต่สถาบันพระมหากษัตริย์ทำให้ภาพลักษณ์ของไทยถูกขยายใหญ่ยืนบนเวทีโลก ประเทศที่มีทุนทางสัญลักษณ์สูงจะมีน้ำหนักบนโต๊ะเจรจามากกว่าความเป็นจริงยิ่งไปเยือนมหาอำนาจยิ่งได้ผลคูณ นี่คือเหตุผลที่จีนจัดพิธีการเต็มรูปแบบเพราะจีนรู้ว่าทุนทางสัญลักษณ์ของสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยมีค่าทางการทูตมากกว่าการเยือนระดับนายกรัฐมนตรีหลายเท่าตัว อย่างไรก็ตามในทางการเมืองระหว่างประเทศสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยเป็นยิ่งกว่าสัญลักษณ์ในประเทศแต่เป็นสินทรัพย์ทางการเมือง Unique Political Asset ที่ต่างชาติโดยเฉพาะมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาและจีนมองเห็นและใช้เป็นภาษาทางการทูตระดับสูง ทางการไทยแปลงทุนทางสัญลักษณ์ของพระมหากษัตริย์เป็นสินทรัพย์ทางการเมือง ทุนทางสัญลักษณ์ของพระมหากษัตริย์ที่ถูกแปลงเป็นสินทรัพย์ทางการเมืองนี้ช่วยสร้างมูลค่าและน้ำหนักการเจรจาทางการทูตให้ไทยดูใหญ่ยืนเกินกว่าขนาดเศรษฐกิจจริงของประเทศ สินทรัพย์ทางการเมืองนี้เป็นฟันเฟืองสำคัญในการขับเคลื่อนนโยบายต่างประเทศของไทยโดยทำหน้าที่เป็นบัตรผ่านพิเศษที่ช่วยให้ไทยมีแต้มต่อในการต่อรองและสามารถประคับประคองสถานะของประเทศท่ามกลางการแข่งแย่งอำนาจได้อย่างมีเสถียรภาพ ถ้า